ครับทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ทำอันนี้จากใส่แมสจากกล่องกระดาษนะครับ ทั้งตอนแรกเตรียมกระดาษมานะครับ เสร็จแล้วมาพับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ด้านไหนก็ได้ ครับแล้วก็พับ เสร็จแล้วก็ปีนด้านมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้มันงอแล้วก็ปีนด้านมา แล้วก็อันนี้นะมาจนกัน ครับ ต้องเล็งให้มันดีๆนะครับ จะเล็งแบบดีแล้วเอามาใส่เด้อ ก็สวยนะครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้เอาหมุดข้างขวานี่ก็จะเป็นอย่างนี้ มีขอบตรงนี้ด้วยเสร็จแล้วให้ พับอย่างนี้ ไว้ ครับ พับสองอันเลย ครับพับสองอัน พับสองอัน เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ ลักษณะ แบบนี้นะครับแล้วก็พับนี้ค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ เสร็จแล้วก็มาชม เสร็จแล้วก็มาทำขั้นต่อไป เล็งหมายให้มันตรงๆ นี่ครับก็จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเรากลับด้านมา ให้ลักษณะตรงนี้มาเข้าละ เสร็จแล้วก็มาเข้ามุม เลยเข้ามุมเข้าตัวเก่านะครับ จะเป็นอย่างนี้ ทำสองด้านเลยครับทำ สองด้าน ทำทั้งสองด้านเลยนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็มา พับกึ่งอย่างนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นะครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็นดูใส่เน็ตนะ สวัสดีครับ